Affirmation 10 นาทีตอนเช้า คุณจะคิดบวก ดึงดูดสิ่งดี เพิ่มพลัง ใช้เวลา 10 นาทีเท่านั้น ในการโปรแกรมจิต เช้าวันนี้ 10 นาทีตอนเช้าสำคัญมาก ที่จะติดตั้งโปรแกรมให้กับจิตใต้สำนึกของคุณ ผ่อนคลายร่างกายตัวเอง ผ่อนคลายทุกส่วน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก และเตรียมพร้อม รับคำยืนยันนี้ ขอบคุณที่ฉันตื่นมา มีลมหายใจในเช้าวันนี้ ฉันอยู่กับปัจจุบันทุกวัน ฉันอยู่ตรงที่ที่ฉันควรอยู่ ฉันคู่ควรที่จะอยู่ตรงนี้ จุดที่ฉันประสบความสำเร็จ ฉันมั่นใจความสามารถของตัวเอง ฉันสามารถทำอะไรก็ได้ที่ฉันตั้งใจเอาไว้ ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเอาชนะทุกสิ่งด้วยความรัก ฉันเอาชนะทุกสิ่งได้อย่างง่ายดาย ฉันยอมรับคุณค่าตัวเอง ฉันรับรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง ฉันทรงพลังที่สุด ฉันรับรู้ถึงความสำคัญของตัวเองที่สุด ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันมีความสำคัญและคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันยินดีต้อนรับความสำเร็จทุกวัน ทุกเวลา ฉันคือความสำเร็จ ฉันอ้าแขนรับความสำเร็จ และพร้อมดึงดูดโชคดี ในเช้าวันนี้ ความสำเร็จอยู่กับฉันทุกที่ ทุกเวลา เพราะความสำเร็จก็คือตัวของฉันเอง ฉันคือความสำเร็จ ฉันได้รับเงินมากมายทุกวัน ฉันได้รับความอุดมสมบูรณ์ทุกวัน ฉันได้รับโชคดีทุกๆวัน ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับทุกสิ่งที่ดี โอกาสดีๆทุกๆวัน ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันจะคิดถึงแต่เรื่องที่ดีที่สุด ฉันสมควรได้รับสิ่งดีทั้งหมด จักรวาลสนับสนุนฉันทุกวัน ทุกเวลา ฉันคือพระเจ้าของตัวฉันเอง ฉันเชื่อใจจักรวาล ฉันสร้างคุณค่าให้โลกมากมาย ฉันสมควรได้รับผลตอบแทนมูลค่าสูง ฉันทำสิ่งที่ถูกต้องและดีงามทุกวัน ฉันพูดความจริง ฉันอยู่บนเส้นทางที่ดีที่สุด จักรวาลนำทางฉันเสมอ ฉันยืนหยัด ฉันกล้าหาญ ฉันทรงพลังที่สุด ฉันยอดเยี่ยม ฉันมีเป้าหมายชัดเจน ฉันชัดเจนในความคิด ฉันชัดเจนในความเชื่อ ฉันศรัทธาจักรวาล ความชัดเจนคือพลังสำหรับฉัน ทุกความคิดของฉันทรงพลัง ฉันเสกสร้างอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการ ฉันเนรมิตทุกอย่างตามที่ฉันต้องการ ฉันเป็นผู้ชนะ ฉันเป็นเจ้านายของอารมณ์ ฉันเป็นเจ้านายของความคิด ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันมีเอกลักษณ์ที่แตกต่าง คนทั้งโลกจ่ายเงินก้อนใหญ่ให้กับเอกลักษณ์ของฉัน คนทั้งโลกนำเงินก้อนใหญ่มาให้ธุรกิจของฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินมหาศาลทุกวัน ฉันรักเอกลักษณ์ของฉัน ฉันยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันเห็นตัวเองเป็นคนสำคัญ ฉันทรงพลังที่สุด ทุกความคิด คำพูด การลงมือทำของฉัน ทรงพลังมหาศาล ทุกวัน ทุกขณะ ทุกเวลา ฉันเห็นโอกาสดีๆทุกเวลา ฉันรับโอกาสดีๆทุกวัน มีโอกาสดีๆเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันอนุญาตให้โอกาสดีๆเข้ามาหาฉันทุกวัน ทุกเวลา ฉันประสบความสำเร็จ รวดเร็ว สบายๆ มั่นคง ในแบบที่ฉันต้องการ ฉันเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่เสมอ ฉันมีทางเลือก ฉันตัดสินใจชัดเจน ฉันรับผิดชอบทุกอย่างที่ฉันทำ ฉันรับผิดชอบทุกอย่างที่ฉันคิด ฉันรับผิดชอบทุกอย่างที่ฉันพูด ฉันรับผิดชอบ ฉันรักตัวเอง ฉันรักครอบครัว ฉันรักผู้คน ฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันรู้สึกสงบในจิตใจ ฉันผ่อนคลายที่สุด ฉันรู้สึกดี ฉันมีสมาธิจดจ่อ ฉันรู้สึกสงบจิตใจที่สุด ผ่อนคลายที่สุด รู้สึกสบายใจที่สุด ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ณ ปัจจุบัน ฉันมีสมาธิจดจ่อ ฉันมีพลังแห่งการโฟกัส ฉันรู้สึกสงบจิตใจ ผ่อนคลายที่สุด ฉันเลือกที่จะคิดบวกทุกวัน ฉันจึงโชคดีทุกวัน มีแต่เรื่องดีๆ ข่าวดีๆ เข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันเปิดรับข่าวดีทุกวัน ฉันเต็มใจปลดปล่อย ความกังวล ความเครียด และสิ่งที่ฉันควบคุมไม่ได้ ออกไป ฉันอนุญาตให้มันออกไป ฉันเต็มใจปลดปล่อย ความเครียด และความกลัวทั้งหมดออกไป ขณะนี้ฉันมีสติและอยู่กับปัจจุบัน มีปัญญาและยอมรับตัวเอง ฉันยอมรับในตัวเอง ฉันรู้สึกสงบ มีความสุข ฉันรู้สึกสบายใจ และปล่อยวาง ฉันใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ทั้งจิตใจและร่างกาย ผ่อนคลายตัวเอง และสงบสุข ฉันกลับมาหลงรักตัวเองอย่างแท้จริงอีกครั้ง ฉันคือรักแท้ของตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันรู้ว่าฉันเป็นใคร สำคัญแค่ไหน ฉันยอมรับ และเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันเชื่อในพลังแห่งความรัก ฉันเชื่อในความดีงาม ฉันเชื่อในตัวเอง ฉันเชื่อใจจักรวาล ฉันยอมรับจักรวาล ฉันยอมรับความรัก ฉันยอมรับความดี ฉันถูกรายล้อมไปด้วยผู้คน สถานการณ์ที่ดี ทุกอย่าง จักรวาลจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุด ให้กับฉันทุกวัน ทั้งผู้คน สถานการณ์ต่างๆ เต็มไปด้วยคนที่ดี สถานการณ์ที่ดี ฉันมีความสุข ฉันมีพลังงานที่ดี ฉันรู้สึกสดชื่น ฉันรู้สึกมีพลังที่สุด ฉันดึงดูดโชคดีทุกวัน เพราะฉันมีความสุข ฉันรักตัวเอง ฉันยอมรับตัวเอง ฉันเชื่อใจในตัวเอง ฉันดึงดูดสิ่งดีงาม และเพิ่มพลังให้ตัวเอง ฉันพร้อมแล้ว กับความสำเร็จวันนี้ ขอบคุณ ฉันพร้อมแล้วกับความสำเร็จในเช้าวันนี้ ขอบคุณ